หมัดจิ้ม ต่อยตรงครับหมัดขวาครับ ของนำทีมแข้งเตะขวาต่อยขวา พะเยาที่อยู่อำเภอเชียงคำ แดงนี่อำเภอฮอดเชียงใหม่
ยีบ ซ้ายยัดขวาเจาะซ้ายถีบ ถีบ หมัด1-2ครับเจาะที่บริเวณต้นขาครับถีบ โอ้โหดูจังหวะออกจังหวะเข้าครับ ตักสาแหวกหลังแล้วครับสับด้วยซ้ายครับ นำที แหวนโค้งเกียงไกลครับขวาแข้งแข้งคืน ไม่กลัวแล้วครับ กระต่ายขาวก็ไม่กลัวนำทีม โอ้ดูสับเอาแข้งเปลี่ยนถีบ เดี๋ยวเถอะครับเดี๋ยวได้พบแพทย์ครับ ถ้าเจอสับกันแบบนี้มีโอกาสพบแพทย์ครับเจาะอีกทีนะครับ กระต่ายขาวนำทีม
หมดยก
ท่าน รูเทนฟอเรสต์จำกัดครับ ส่งเสริมการปลูก ถั่วข้าว ถั่วฝักยาวครับตัวนี้ครับถั่วฝักยาวครับชมต่อบนเวทีครับ ยกที่สอง
ทีมงาน ปีตพลต้อมเพชรศรีเมืองทอง เอาให้สนุกเลยนะบนเวทีสนุกนะ ชุดนี้ไปไกลครับทั่วภาคเหนือ แข่งซ้ายใกล้ๆถึงกระต่ายขาว นำทีมถีบซ้ายสกัดจับไปเข่าซ้ายเอาจีบหมัดขวาคืนกระต่ายขาวสุธีมวยไทย จีบกระแทกนำทีมไปพบไกลๆแดงข้อเชียงใหม่น้ำเงินเชียงคำพะเยา มีเด้งมีโหนมีตีไหมเอากดแขน กดแขนรวบกดวัดกำลังข้อกำลังแขนใครแข็ง
จับแล้วแต่งตัวช้าตีไม่ได้ครับถีบ เปิดเราครับเจาะซ้ายเจาะขวาตบด้วยซ้ายครับ ซ้ายไม่ถึงขวาโดน
คืนหมัดลำตัวบ้างครับนำทีม มา อย่างนี้สนุกแน่ท่านผู้ชม
โอ้โหดูครับออกรุดครับรุดแล้วมีสวนมีโต้ ขยับ กระต่ายขาวออกรุดตบยิง1-2ครับนำทีมเข้าลำตัว
ท้องอย่าบางนะ โดนท้องแล้วอย่าบางนะมาประเภทซิกแพค ซิกแพคหน้าท้อง
ตอนแรกเราคิดว่าเป็นมวยประเภทเชิงบูครับแต่สุดท้ายตอนนี้อาศัยเหลี่ยมฝีมือครับสายตาความพร้อมแข้งทีครับกระต่ายขาว น้ำทีแข้งซ้ายชายโครง
โดนขาโดนยางสองสามขาไปแม่มีสะดุ้งเหมือนกันนะทีมนะเอาคืนลำตัวโอ้เตะขวาไปขวา
จังหวะเปิดเกมชนทว่าพบเจอเถียงครับจิ้มถีบน้ำถีบน้ำถีบกระต่ายขาวเปิดแข้งซ้ายทีสนุกแล้วครับท่านผู้ชม
เกมเปิดแล้วคู่นี้เกมเปิดตั้งแต่ยกที่สองแล้ว
ปูนตาเสือครับ SCG 11 ผลิตภัณฑ์ก่อสร้าง นำความสุขสู่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่แล้วครับ
ขอบคุณครับอัธวัฒน์999โปรโมเตอร์สร้างสรรค์คู่มวยมา เดิน มัดแข้งจับกดล็อกแทงคืนนำทีม แทงอีกนิดหนึ่งนำทีมเอาขวางขวางกระต่ายขาวขวางได้เอา
เริ่มจะเห็นจุดแล้วครับ เอาแข้งบนทีโอ้โห ไม่ดีว่าไม่ติดเชือกครับน้ำที
ไม่มีเชือกไม่มีเชือกและยุ่งครับโอ้ยจับหนักไม่เข้าเอาแข้งของกระต่ายขาวเอาจับได้คืนมาเอา
ท่านผู้ชม
ยกที่สามตามกันต่อ รวบพร้อม หมุน
ยกที่สามครับแข้งขวาทีครับกระต่ายขาวจีนครับน้ำทีม ทีม
ได้อรรถรสแล้วครับได้อรรถรสแล้วครับ มา เอาให้สนั่นเวทีไปเลย มาถึงตรงนี้ ตี กระต่ายขาวแทงอัพติดครับมานำทีมพยายามจะให้มีหักผมหน่อย
โอ้โหสู้กันทุกรูปแบบแล้วครับ ทั้งเหลี่ยมฝีมือไอคิว
ค่อยกินเหลี่ยมค่อยกินทรงถีบแล้วชี้บัตรแทงลำตัวกระต่ายขาวเอาอย่ายุ่งนะ
ถ้ายุบแล้วยุ่งแน่ครับหัวหน้าทีม
โดนแล้วเป็นไงนะทีม
กระต่ายขาวครับเสียบที่มุมตัวเองเลยครับกระต่ายขาว แข้ง
ยังไม่เถียง ยังไม่เถียงเอาทุกโอ้ยแล้ว โอ้ย
จังหวะก็ไม่โดนอะไรเยอะครับแต่จังหวะไปทิ้งตัวครับนำทีม โอ้โหโดนแล้วครับโดนครับนำทีม เสียบ ตีกระต่ายขาวเสียบ
ฝืนไหมฝืนไหมยกนี้ฝืนไหมเอา แทง2 เมตรฝืนมากเอา เอานำทีมคืนแล้วเอาโดนลำตัวโดนลำตัวโดนหมัดครับโดนหมัดโดนแข้งโดนแข้ง
โอ้ย โอ้โห ทนไม่ไหวครับ เรียบร้อยแล้วครับ กรรมการยุติการชกเลยครับ นำทีม ว่าคู่นี้ว่ากันว่าเงินสะพัดเป็นแสนเลยครับรอบนี้
แค่ภาษามวยบอกจะถูกจะแพงให้ถือแดงไว้ก่อนแต่ก่อนออกจากบ้านครับ